สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนามิถุนและชาวราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่การงานก่อน เพื่อนดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ ราศีก็แบ่งวันที่ตามแบบไทยนะคะ อ่านี่การงานโดยทั่วไปนะ ชาวลัคนาราศีมิถุน เดือนมิถุนายนนี้ ภาพรวมนะคะ ภาพรวมก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้คุณหนักใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพไหนนะคะ มีไพ่ของความหนักใจ คิดมาก กลุ้มใจ บางอย่างยังไม่สามารถทำได้อย่างที่เราต้องการที่จะทำ ยังไม่ได้ตามเป้าประสงค์ของเรานะคะ มีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอด มีเรื่องราวทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานก็มี ทะเลาะกับผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็มี คุยกันไม่ลงตัว หาข้อยุติไม่ได้ ความเห็นคนละอย่าง คนนึงจะเอาแบบนี้ อีกคนนึงเห็นว่าแบบนั้นดีกว่าไหม ก็มีการขัดแย้งกันบ้างนะ มิถุนายนนี้ยังมีอุปสรรค มีปัญหาให้พิสูจน์ความสามารถของตัวเราอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างจะล้มเหลว หรือว่าไม่สิ้นหวังไปซะทั้งหมดไม่ใช่นะคะ มันเป็นเพียงแค่บางส่วน เพราะว่าส่วนที่ดีหรือว่าส่วนที่เราทำได้ ส่วนที่ประสบความสำเร็จก็มีเหมือนกัน มีทั้งส่วนที่เราทำได้ทำสำเร็จ แล้วก็บางส่วนที่เรายังจะต้องแก้ไขปรับปรุงต่อไปอะไรเงี้ย มันยังไม่โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพื่อนๆจะต้องอาศัยความสามารถของตัวเราเอง ใช้สติ ใช้ปัญญา ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไข เพราะคุณมีไพ่พระฤาษีเข้ามา มิถุนเป็นคนที่มีกึ๋น มีความรู้ แล้วก็มีความสามารถในตัวเองสูงมาก แต่ปัญหารอบตัวบางทีมันถาโถมเข้ามาเยอะพร้อมๆกันเงี้ย ทำให้มันเหมือนกับว่ากลบ กลบความสามารถของเราไป กลายเป็นว่าเราก็เลยไปโฟกัสตรงที่เรื่องเครียดๆ ความสามารถและความรู้ของเรามันก็เลยเหมือนถูกลืมเอาไว้ภายในตัวตนลึกๆนะคะ เพื่อนๆจะต้องขุดเอาตรงนี้มา ท่านใดที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย ไปขอคำปรึกษากับท่านได้ บางท่านก็ระมัดระวังการทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย บางท่านมีเกณฑ์ได้รับภาระหน้าที่การงานที่มอบหมายจากผู้ใหญ่ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราเรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับตรงนั้นนะ คือเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดอะเนาะ บางทีคุณจะต้องไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นที่สร้างไว้ก็มี สายอาชีพอิสระหรือว่าธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ระมัดระวังการเอาเปรียบด้วย แต่ว่าผู้อ่านมองว่าถ้าท่านมีธุรกิจส่วนตัวอะไรอยู่แล้วเนี่ย บางคนอาจจะถอดใจหรือว่าอยากจะล้มเลิกความตั้งใจอยากจะไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้อ่านมองว่าเพื่อนๆน่าจะอดทนกับงานตรงนี้ที่เรามีอยู่นะ เพราะว่าไพ่มันออกมาดีเนี่ย ระยะนี้คุณอาจจะกลุ้มใจไม่สบายใจ ผลผลิตผลกำไรมันยังไม่ค่อยเต็มที่ มันไม่ค่อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อนาคตมันจะมีความมั่นคงขึ้นกว่านี้ ปัญหาที่เราเจอมามันก็จะค่อยๆคลี่คลายออกไป มีเกณฑ์หรือมีโอกาสที่จะมีการขยับขยาย การเพิ่มเติม การเพิ่มพูน ได้ต่อเติมจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ช่วงปลายๆมิถุนาก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ การเงินผลกำไรค่าตอบแทนมันอาจจะยังไม่เด่นนะ ไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลย แต่ว่าลักษณะของงานเนี่ยมันกำลังที่จะกลับมา มั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันกำลังที่จะกลับมาฟื้นฟู แล้วก็เดินหน้าต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะ ช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆอดทนไปก่อนนะคะ อย่าไปคิดแต่ในสิ่งที่มันล้มเหลวนะ เพื่อนๆต้องมองในโอกาสดีๆ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นแง่ดีแง่บวกเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อไปอาชีพข้าราชการแล้วก็คนที่มีเงินเดือนประจำค่ะ ข้าราชการค่อนข้างโอเคนะคะ คุณมีเงิน คุณมี อ่าเป็นงานที่เรารัก เป็นงานที่เราชอบ มีผู้ช่วยเหลือ จะเป็นเจ้านายก็ได้ เป็นลูกน้อง เป็นทีมงาน หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ รักใคร่กลมเกลียว แล้วก็เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ เจ้านายก็โอเคแม้จะเคี่ยวไปหน่อยนะ แต่ว่าเห็นไหมมันเป็นความสุข มันเป็นความสำเร็จนะคะ ได้เงินได้ทองด้วย มีคนรัก มีคนเข้าใจ ในเรื่องการทำงานมันสบายใจนะคะติดอยู่ตรงถ้าใครมีเจ้านายผู้หญิงอาจจะเจอเจ้านายที่จุกจี้จุกจิกร่ำไรสักนิดนึงนะ แต่ผลรวมคือมันดีมากนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินบ้างค่ะ การเงินได้สิบไม้เนี่ย แต่คุณก็ได้หนึ่งไม้เห็นไหมคุณกำลังจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วมันเป็นช่องทางหรือมันเป็นประตูที่จะนำไปสู่การสร้างเงินในอนาคตนะ ผู้อ่านจึงมองว่าไม่อยากให้เพื่อนๆท้อสำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้ว คุณอาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเจอแต่ความล้มเหลว เจอแต่ความผิดหวังนะคะ แต่ว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สามไม้กับสี่ไม้มางานของคุณกำลังที่จะเริ่มต้นฟื้นฟูแล้วก็กลับขึ้นมายืนได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะพัฒนาเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปนะเนี่ยเป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้ทำนะคะ การเงินช่วงนี้คุณก็เลยดูเหมือนยังหนักอยู่ มีภาระแบกรับเยอะ ภาระค่าใช้จ่ายเยอะ บางท่านก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา ซึ่งมันเป็นเหมือนภาระที่เราต้องแบกเอาไว้อะมันยังไม่หมดตรงนี้เนาะ ต่อไปมันจะดีนะคะไพ่สิบถ้วยมาแล้วคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น นั่นไงไพ่สิบเหรียญก็ตามมานะคะ เดี๋ยวพอเรื่องการงานมันเริ่มที่จะหายใจได้ เริ่มที่จะขยับเขยื้อนได้นะคะในช่วงมิถุนายนนี้การเงินก็จะเริ่มเข้ามาความสบายใจก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ขอให้อดทนไปก่อน ภาระคุณเยอะแน่ๆแหละชาวมิถุนจ่ายเยอะนะแต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภที่จะได้รับเงินได้รับทองมากมายเลยนะโชคลาภเนี้ยไม่ได้หมายถึงลาภลอยอย่างเดียวนะคะ มันเป็นลาภการเงินที่คุณได้มาจาก จากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของคุณจากความอดทนของคุณนั่นเอง หรือบางท่านกำลังที่จะมีกิจการหรือมีอะไรทำที่เป็นแนว create แนวสร้างสรรค์แนวอะไรแปลกๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อน จะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆออกมาในการสร้างสรรค์งานแล้วก็สามารถทำเงินได้ด้วย ท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินได้รับทรัพย์จากคนในครอบครัวด้วย จากการที่มิถุนเนี่ยเป็นคนที่ support ดูแล คนในครอบครัว คุณเป็นคนจ่ายให้คุณเป็นคนช่วยเหลือทุกคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะส่งผลดีเหมือนเป็นกรรมดีส่งผลให้กับท่านมีโชคทางด้านการเงินเข้ามาอาจจะได้รับจากคนภายในครอบครัวก็ได้เขาอาจจะนำโชคนำลาภบางอย่างมาให้ท่านนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักนะคะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อน Strength คุณเป็นสายโสดที่สตรองนะคะ สายโสดแบบเข้มแข็งอะแข็งแกร่งสตรองจนบางทีอะคนอื่นมองว่าคุณคงไม่อยากมีแฟนหรอกเพราะคุณดูเข้มแข็งคุณคุณดูแกร่งบางท่านเนี่ยคุณเจอรักที่มันทรหดอดทนรักที่มันล้มเหลวเจอการหักหลังเจออ่าการถูกทิ้งเจอการทำให้เจ็บมากๆมาก่อนกลายเป็นคนเข้มแข็งขึ้นมาแบบมากๆก็บางทีคุณมองความรักว่า บางคนนะมองว่าความรักเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวเองเลยด้วยซ้ำคุณถ้าหากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตมิถุนเนี่ยจะรอคนที่เหมาะสมคือรอคนที่ตรงสเปคจริงๆรอคนที่ใช่แล้วสเปคของคุณค่อนข้างที่จะตั้งเอาไว้ สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคุณชอบแฟนที่เก่งกว่าตัวเองไม่ชอบคนที่อ่อนแอแล้วก็เป็นผู้นำไม่ได้อย่างเงี้ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความทรนงในตัวเองอะนะใครที่อ่อนแอปวกเปียกมาแล้วปราบคุณไม่ได้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้คนที่จะมาเป็นแฟนคุณต้องเก่งกว่าคุณแล้วปราบพยศของมิถุนได้คุณถึงจะยอมรับเขานะคะ อืมคุณไม่ค่อยที่จะเปิดรับใครง่ายๆหรอกถ้าไม่ใช่แบบคนที่แบบตรงสเปคตามอุดมคติจริงๆอะแล้วอุดมคติตั้งเอาไว้สูงมากด้วยเห็นไหมมีไพ่ Tower เข้ามาจริงๆแล้วอาจจะมีเกณฑ์พบรักกระทันหันก็ได้แต่ว่าอีกสามใบผู้อ่านมองว่าคุณไม่น่าที่จะพบรักกระทันหันแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบใครเข้ามาคุณก็ปฏิเสธหมดใครเข้ามาคุณก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีค่ะเพราะไพ่ Hanged Man ใบนี้เนี่ย ถ้าดูในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยอีกสำรับหนึ่งมันจะมีภาคต่อภาคต่อของเขาคือมีคนมามามาลายล้อมเขาอยู่ป้อนข้าวป้อนน้ำหยิบยื่นอะไรให้เขาแต่เขาไม่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นผู้อ่านก็เลยมองว่ามิถุนเองต่างหากที่เลือกเยอะที่ไม่ค่อยที่จะรับเปิดรับใครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมีโอกาสได้เจอแต่คุณไม่มองใครมากกว่ามิถุนบางท่านเนี่ยออกแนวที่ว่าถ้าใครเข้ามาชอบคุณเนี่ยจะต้องอยู่ใต้อานัตหรือให้คุณ control ได้ทุกอย่างคือต้องตามใจคุณต้องตามคำสั่งคุณอะไรอย่างนี้นะไม่สามารถที่จะมีใครทนอารมณ์แบบนั้นของเราได้นะคะทำให้เราอาจจะมีแฟนยากเจอคนไหนก็ไม่ใช่สเปคเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คนมีคู่ทั่วไปนะคะส่วนใครที่มีรักสามเศร้าก็อาจจะมีคลิปคือตัดแยกเป็น อี พี สอง ให้ต่างหากนะสำหรับคนมีสามเศร้าอันนี้คนมีคู่แปดเหรียญค่ะเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องมายาวนานแล้วก็มีความพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาอ้าวทำไมได้ไพ่ใบเดิม มีความพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วก็ให้มันไปต่อได้เรื่อยๆมีไพ่สิบดาบเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ไพ่ The Star คนมีคู่มิถุนค่ะแล้วก็ The Lovers ไพ่ The Lovers เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวของราศีมิถุนอยู่แล้วนะคะคุณมีความพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันทวีคูณมากขึ้นไปเรื่อยๆคุณเป็นคนรักแฟนแล้วก็ห่วงแฟนมากนะเพราะฉะนั้นคุณตั้งความหวังกับแฟนของตัวเองเอาไว้มากพอสมควรนะคะเมื่อเขาทำตามความหวังให้คุณไม่ได้คุณจะรู้สึกเจ็บปวดมากแล้วรู้สึกผิดหวังเสียเซลล์รู้สึกแบบ รุนแรงมาก ถ้าหากแฟนทำไม่ได้อย่างใจเราต้องการ จะต้องพยายามไม่ยึดติดมากจนเกินไป ถ้าหากคุณมีแฟนแล้วเนาะบางคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของการเงินกับแฟนนะคะ คุณอยากที่จะให้แฟนหาเงินได้เยอะๆ หรือคุณตั้งความหวังกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรของเขา แล้วเขาไม่ได้ตามที่เป้าตั้งไว้อย่างเงี้ยเราจะต้องพยายามลดความกดดันตรงนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก นับวันจะยิ่งรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในบางคู่เนี่ยคุณมุ่งเน้นไปที่การทำมาหาเงิน ทีนี้มันมีสิบดาบเข้ามา มันมีไพ่ของการเยียวยารักษาเข้ามา ต้องระมัดระวังสุขภาพของแฟน หรืออาจจะเป็นของตัวเราเองนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่สบาย ต้องได้รับการรักษาพยาบาล ฉะนั้นนี่ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะผู้อ่านขอตัดจบตรงนี้ละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี อี พี สอง ที่แยกเป็นรักสามเศร้าให้ก็รอติดตามกันได้ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่าน ถ้าหากคำทำนายไม่ตรงเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ